สวัสดีครับเพื่อนๆอ่า คาราบาวแดงเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้ชักชวนให้ใครมากินเบียร์นะแต่ว่า เราก็แค่แบบอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ คือแบบตอนนี้แบบกำลังแบบกำลังแบบมีเป็นที่น่าลองมากเลย มันกระป๋องละกระป๋องละห้าสิบสี่บาทซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งอ่ะเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วกันไม่ไม่บอกกันว่าที่ไหนเนาะเด็กต่ำกว่าอายุกว่าสิบแปดเนาะมีผู้ปกครองแนะนำในการดื่มนะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะเราไม่ได้รีวิวแอลกอฮอล์นานละก็ไม่ได้แนะนำให้ใครมาดื่มนะแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกเฉยๆว่ารสชาติมันเป็นไงนะ อันนี้เป็น คาราบาวนะอ่าเป็นตาเขาควายแล้วก็เป็นราเกอร์หรือว่าลาเกอร์ใช่ป่ะ ราเจอร์อ่ะหรือว่าลาเจอร์ลาเจอร์เบียร์ลาเกอร์อันนี้เป็นแบบ dark หน่อยมั้งใช่ป่ะเป็นดันดันเกอร์อ่ะดันเคอร์ ดังอะไรนะ ดันเคลหรือว่าแต่ต่ออ่านว่าแดนเจอร์แล้วมึงอ่ะช่างมาเถอะมาคอมเมนต์แล้วกันว่ารสชาติเป็นไงนะ